สวัสดีครับวันนี้ออเวฟาร์มนะครับวันนี้เราจะมารีวิวการใช้งานตู้ควบคุม solenoid valve สิบสอง โวลต์นะครับ ใช้กับ solenoid ทองเหลือง รุ่นนี้นะครับ เป็น สิบสอง โวลต์นะครับเหมือนกันใช้โซลาร์เซลล์ในการ จ่ายพลังงานจากแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่ามันมันทำงานยังไงบ้างมีระบบควบคุมยังไง เอาหน้าจอก่อนนะครับ หน้าจอก็จะมีหนึ่งมี เอ่อ power นะครับแล้วก็มี run ก็คือ on นะครับ แล้ว control นะครับ แล้วก็ control เป็นสาม step ก็คือมี auto นะครับ เห็นไหมครับ มี auto แล้วก็ off แล้วก็ manual นะครับตัวนี้ ทีนี้นะครับเราก็เพิ่มมาอีกด้วยเป็นสวิตช์ on off นะครับแล้วก็มีฟิวส์ป้องกันกรณีที่เกิดการลัดวงจรนะครับ ภายในนะครับก็จะเป็น timer นะครับในการควบคุม เรามาดูกันก่อนว่า timer นี้ มันทำงานยังไง นะครับ timer นี้เป็น timer สิบสอง โวลต์นะครับ สองโวลต์ ดี ซี นะครับ มีระบบบล็อกนะครับคือไม่สามารถกดปุ่มอะไรได้นะครับ อันนี้เราตั้งวันเวลาไว้แล้วนะครับ วิธีการปลดล็อกนะครับ timer รุ่น เค จี สาม หนึ่ง หก ที ทู นี่เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ก็คือต้องกด C ทับ R หรือ C slash R เพื่อปลดล็อกนะครับ กดย้ำๆประมาณ สี่ สามสี่ ครั้งนะครับ ตัวตัวสัญลักษณ์ตรงนี้ก็จะหายไปนะครับก็ถึงเข้าไป เช็คโหมดเช็คอะไรได้นะครับ การใช้งานนะครับ การใช้งานก็เข้าไปเลือกวันนะครับ เข้าไปเลือก ชั่วโมงและเลือกนาทีนะครับนี่ P ก็เป็นโปรแกรม นี่ครับก็จะเป็นโปรแกรมเป็น สิบหก โปรแกรม on off นะครับ นี่นะครับ โปรแกรมการทำงานก็จะประมาณนี้ ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น input นะครับเป็น input เข้าไปในระบบนะครับก็จะมีบวกนะครับ แล้วก็มีลบนะครับส่วนนี้ก็จะเป็น output output ก็คือจะออกไปหา solenoid valve ตัวนี้ นะครับ การตั้งนะครับเรามีคู่มือให้ ว่าตั้งยังไงนะครับ เพียงแต่เรากด ต้องกดเคลียร์ตัวนี้ก่อนทุกครั้งนะครับถ้ามันขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้ เห็นไหมครับก็คือมันล็อกเราไม่สามารถกดปุ่มอะไรได้นะครับ แต่ถ้าเราตั้งเราก็จะตั้ง เข้ามากดย้ำประมาณ สี่ห้า ครั้ง นะครับเพื่อเคลียร์ระบบออกนะครับ เสร็จแล้วก็มาโหมด P อย่างเช่นนะครับ โหมดหนึ่งครับเป็นโหมด on เห็นไหมครับเป็น on นะครับ แล้วก็ถ้าเราหยุดมันก็จะ กลับมารันปกติ ทีนี้เราโหมด on นะครับ เราตั้ง เราจะมาตั้งเดทก่อน นะครับ ปึ๊บมันก็จะขึ้นทุกวันนะครับ นี่เป็นเวลานะครับ เป็นชั่วโมง นี่ครับ เข็มนาที ตอนเช้านะครับ เราต้องการตั้ง สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ต่อมา เราก็กด P ครั้งหนึ่ง เป็น off นะครับ เราก็จะไปปิดที่ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมจะกดเลือกวัน ต้องเลือกวันเหมือนเดิมนะครับ เลือกทุกวันนะครับ เสร็จแล้ว off สังเกตนี้นะครับ ก็จะเป็น สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วกด enter กด P ครั้งหนึ่ง ต่อมาครั้งที่สองเราก็จะกดเป็น วันเหมือนกันนะครับ กดวันก่อน ปึ๊บ วันเนี่ยเราเป็นบ่ายสามนะครับ เราก็สิบห้า สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ on นะครับ ต่อมาถ้าเราจะเป็น นาที เราก็กดนาทีนะครับ แต่นี้เราตั้งเป็น สิบห้า ก็คือบ่ายสามโมงนะครับ ต่อไปเป็น off เราก็กด P ครั้งหนึ่งปึ๊บนะครับ แล้วกดวัน นะครับ แล้วก็ รันการทำงานนะครับ สิบห้า เรามาปิด สิบหก นะครับ ก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง ในการเปิดระบบน้ำนะครับ Enter เข้าในระบบนะครับ แล้วมากดรูปนาฬิกาเพื่อกลับสู่หน้าจอปกติ อันนี้เป็นหน้าจอปกติ ทีนี้ปุ่มข้างล่างจะเป็น auto นะครับ เราต้องกด เพื่อเป็น auto นี่เป็น off นี่เป็น auto นะครับ อันนี้มันสามารถกด manual ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบระบบกันว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ เพราะว่า อันนี้เรามี Input อยู่แล้ว นะครับ ข้อดีของตู้ควบคุม solenoid เนี้ย มันสามารถใช้ กับพวกพลังงานโซลาร์เซลล์ได้นะครับ ก็คือสามารถ เสียบแบตสิบสองโวลต์เข้าไปเลยนะครับ อันนี้ผม simulate เอานะครับ ว่ามาจากแบตเตอรี่นะครับ อันนี้มาจากไฟมาจากแบตเตอรี่นะครับ ก็มาเข้านะครับ แล้วเรามาดูหน้าจอนะครับ นี่ผมยังไม่ได้เสียบ solenoid นะครับ เห็นไหมครับ หน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้ solenoid นะครับ ผมก็มาดึงเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ดึงสวิตช์ขึ้น ชิป อ๋อ ยังไม่ได้เปิดแบตเตอรี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค ปึ๊บ มันจะเกิดไฟนะครับ ปุ่มไฟ เป็นปุ่ม power นะครับ ต่อมาก็จะมีปุ่มนี่ปุ่ม status การทำงาน ตอนนี้ระบบผม off อยู่นะครับ ผมจะลอง run ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ถ้าเรา run แล้ว run ด้วย ตอนนี้เรายังไม่ได้ต่อ solenoid valve นะครับ สังเกตว่าผมยังไม่ได้เสียบปลั๊ก solenoid valve นะครับ ตรงนี้คือ solenoid solenoid valve นะครับ ผมลองกด manual ดูปุ๊บ status on ก็ได้ ทีนี้ถ้า auto โดยหลักทั่วไปเราตั้งเป็น auto ไว้ มันก็จะต้องไม่โชว์ตรงนี้ ก็คือโชว์ตรงไฟตรงนี้นะครับ อีกทีนึงครับ อันนี้คือปรับ manual ก็คือปรับด้วยมือ ถ้าเกิดเรา วันไหนเราต้องการเพิ่มน้ำเข้าไปในระบบนะครับ มันก็จะง่ายนะครับ ทีนี้ผมจะเสียบ ตัว solenoid valve นะครับ solenoid valve ผมก็จะเสียบอย่างนี้ง่ายๆเลย เพราะว่าอยากให้มัน maintenance ง่ายเวลามีปัญหานะครับ อันนี้นะครับ นี่ครับ เราปรับปุ๊บ จะได้ยินเสียง solenoid valve เสียงดังแต๊บ เพราะว่ามันจะเปิดลิ้นวาล์วนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีเสียง ถ้าเราปิดมันก็จะดังป๊อกนะครับ timer ก็เหมือนกัน ถ้าเปิดมา auto นะครับ สมมติมันถึงเวลามัน มันถึงเวลาตรงนี้นะครับ ผมสมมุติเอานะครับ อันนี้ผมกดเป็น manual เป็น auto นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะดังเหมือนกัน นะครับ ถ้าถึงเวลาที่มันทำงานนะครับ อันนี้เราตั้งเป็น auto ไว้ หลักการทำงานมันก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งระบบควบคุม solenoid valve เราเนี่ย มันสามารถใช้ในการควบคุมน้ำนะครับ บางทีก็ไปใช้กับ solenoid valve ทองเหลือง นะครับสำหรับน้ำระบายความร้อนในหลังคา ระบบนี้มันก็รองรับนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราสามารถจัดการเวลา เช่นเราตั้งเวลาตรงช่วงเที่ยงช่วงอะไร การจัดการความร้อนในโรงเรือน ต่างๆนะครับ เพื่อให้เกิดการสเปรย์พวกนี้มันจะช่วย ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับที่ใช้ solenoid valve เป็นทองเหลืองนะครับ เพราะว่าพวกนี้ มันจะเขาเรียกว่า อาศัยแรงดันน้ำที่ระดับต่ำนะครับ เพราะว่าสเปคมันจะบอกไว้เลย นะครับ นี่ครับ มันตั้งแต่ ศูนย์จุด ศูนย์จุดแปด นะครับ คือมีแรงดันนะ นั่นหมายความว่าแท้งที่เราเก็บ สาม เมตร ห้า เมตร สิบ เมตรนะครับ มันก็สามารถส่งแรงดันได้อยู่ที่ปริมาณน้ำที่ออกนะครับ หรือบางทีก็เป็นประปานะครับ เราอาจจะวางไว้ระบายความร้อน ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาคลิปทดสอบโดยใช้อีกตู้หนึ่งเป็นตู้เล็กเป็น solenoid valve เอ่อใช้ในบ้านนะครับ เป็น solenoid valve สองร้อยยี่สิบ โวลต์ควบคุมด้วย timer เหมือนกัน มันก็จะทำให้เราทำงานง่าย โอเค ที่เหลือมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มันก็ง่ายละ การ maintenance มันก็สามารถแยก part ประกอบถอดออกได้นะครับ แต่อย่าลืมอย่างหนึ่งนะครับ ในการติดตั้ง solenoid valve นะครับ เราต้องทำบายพาสไว้ด้วย บายพาสก็คือส่วนที่เรา ง่ายๆก็คือส่วนที่เราออกแบบเสร็จเวลาเราเดินท่อนะครับ มันทำให้เราทำงานง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำบายพาสไว้ ข้อเสียมันก็จะมีเช่น ถ้าเกิด solenoid สกปรกหรือเกิดแรงดันน้ำไม่พอ อย่างนี้นะครับ การทำบายพาสนะครับ ก็จะมีอยู่ในนี้ เช่นการติดตั้งนะครับ อันนี้คือ solenoid นะครับ อันนี้เป็นลายน้ำนะครับ สองนิ้ว สองนิ้ว อันนี้นะครับ ปึ๊บ เรามาทำบายพาสไว้ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น solenoid solenoid valve นะครับ มันให้เราทำงานง่ายนะครับ ถ้าเกิดตัวนี้มีปัญหาปุ๊บ เราก็ไม่ได้ใช้งาน เราก็เปิดตัวนี้ให้น้ำเข้าไประบบแทนนะครับ น้ำก็จะออกไปนะครับ สังเกตนะครับอย่างหนึ่งการใช้ solenoid valve ต้องติดตั้งให้ถูกที่นะครับ ก็จะมีลูกศร ลูกศรตรงนี้นะครับ เพื่อให้เราเกิดมองเห็นได้ง่ายว่าทิศทางน้ำมันไหลมาทางนี้นะครับ ต้องระวังนะครับ บางทีน้ำมันไม่ออกมันไม่เข้า บางทีเออมันเกิดปัญหานิดเดียว ด้วยวัสดุทองเหลืองมันก็จะค่อนข้างเป็นทนนะครับ ความเข้มข้นเช่นเป็นกรดเป็นด่างของน้ำระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ จึงเกิดปัญหาน้อยรวมถึงความอันตรายของวัสดุนะครับ อันนี้มันเป็น สิบสอง โวลต์นะครับนะครับ มันก็ทำให้เราไม่ค่อยมีอันตราย แต่ทีนี้มันจะล่อตาล่อใจเฉพาะขโมยโจรนะครับ แล้วก็หาวัสดุมาปิดนะครับ ให้มันง่ายๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดปัญหานะครับ เราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ โอเค เท่านี้ก็น่าจะเรียบร้อย ขอบคุณครับที่ติดตามชม ออนนี่ ออร์แกนิกฟาร์ม สวัสดีครับ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับ นี่หนึ่งนาทีนะครับ น้ำก็จะออกนะครับ ตามเวลาเราที่ตั้งไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำปล่อยไปสู่หลังคานะครับ ภายในหนึ่งนาที หรือบางทีก็ทำการรดน้ำต้นไม้ เราก็สามารถตั้งได้นะครับ ในบ้านในในโดยที่ไม่ต้องเสียเวลา ในการมาจับสายยางรดนะครับ สังเกตดูนะครับ อันนี้หนึ่งนาทีแล้ว ถ้าถึงเวลาหนึ่งนาทีมันก็จะหยุดเอง อันนี้ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ โอเค ก็ไม่มีน้ำหยดออกนะครับ เป็นการสั่งรดน้ำต้นไม้โดยใช้ประปาก็ได้นะครับ อันนี้จะรองรับแรงดันที่ศูนย์ ศูนย์บาร์เลยนะครับ แรงดันต่ำก็สามารถได้ เพียงแต่เราต้องไปจัดการต่อ ขอบคุณครับที่ติดตาม ออนนี้ออร์แกนิกฟาร์ม สวัสดีครับ